สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ พบกับคุณครูหยกในวันพฤหัสบดีนะครับ เป็นยังไงบ้างเอ่ย จากกิจกรรมที่คุณครูให้ไปนะครับ ให้นักเรียนนั้นได้ลองแก้โจทย์ปัญหาใช่ไหม สิ่งสำคัญที่เราจะแก้โจทย์ปัญหาได้ เราต้องรู้ 3 อย่างนั่นก็คือ อย่างแรกคืออะไร สิ่งที่โจทย์ถามใช่ไหมครับ เราต้องรู้ว่าสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร 2 คือสิ่งที่โจทย์บอกเราใช่ไหมครับ และ 3 สุดท้ายก็คือประโยคสัญลักษณ์นะ แต่ทีเนี้ยวันเนี้ยคุณครูเห็นว่าพวกเราเนี่ยเรียนรู้เรื่องการแก้โจทย์ปัญหามาแล้วใช่ไหมครับ คุณครูก็เลยจะพานักเรียนเนี่ยมาสร้างโจทย์ปัญหาการหารจากรูปภาพที่กำหนดให้นะครับ วันนี้เด็กๆจะเห็นหน้าจอคุณครูนะ จะมีสถานการณ์ปัญหาอยู่ทั้งหมด 3 สถานการณ์นะครับ คุณครูจะให้นักเรียนลองแก้ปัญหาสัก 2 สถานการณ์ปัญหาด้วยตนเองนะครับ ทีเนี้ยเราก็มาดูกันว่าสิ่งที่นักเรียนได้เรียนมาเนี่ยสามารถสร้างโจทย์ปัญหาการหารด้วยตนเองได้หรือเปล่าสำหรับใครที่ทำได้นะครับ ให้ลองทำไปก่อนสำหรับใครที่ทำยังไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ยังไม่ต้องทำก็ได้แค่ค่อยๆเรียนรู้ไปเป็นขั้นตอนนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปสร้างโจทย์ปัญหาเนี่ยคุณครูก็จะมีตัวอย่างการสร้างโจทย์ปัญหาของคุณครูนะครับ มาให้นักเรียนดูนั่นก็คือคุณครูจะเลือกคุณครูสุ่มเลือกก่อน สุ่มก่อนว่าจะเอาสถานการณ์ปัญหาไหน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ชึบฟึบเอ้ยคุณครูขอเลือกสถานการณ์ปัญหานี้แล้วกันนะครับสถานการณ์ปัญหานี้นะครับ เด็กๆจะเห็นว่ามันมีรูปภาพรูปหนึ่งใช่ไหมแล้วมันมีอะไรอีก มันมีข้อความที่เด็กผู้หญิงพูดขึ้นว่า พวกเรามี6คนแล้วมีเด็กผู้ชายพูดขึ้นว่า มีลูกโป่งอยู่18ลูก นักเรียนครับ โจทย์ปัญหาเรื่องการหารเนี่ยเด็กๆจำได้ไหมครับว่าการหารเนี่ยมันหมายความว่าอะไร การหารมันหมายความว่าเป็นการแบ่งใช่ไหมแบ่งที่เป็นยังไง แบ่งที่เท่าๆกัน ดังนั้นสถานการณ์ปัญหาที่นักเรียนกำลังเผชิญอยู่เนี่ยกำลังเจออยู่เนี่ยมันก็คือการแบ่งแน่นอนใช่ไหมครับ และต้องเป็นการแบ่งที่เท่าๆกันนั่นเองนะครับ แต่ทีเนี้ยเราจะมาสร้างโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการแบ่งลูกโป่งเนี่ยให้เด็กทั้ง6คนเนี่ยได้ยังไง เราต้องมาดูกันนะครับ ยกตัวอย่างของคุณครูนะ เด็กๆอาจจะไปคิดสถานการณ์ปัญหาของตัวเองก็ได้ คิดโจทย์ปัญหาของตัวเองก็ได้ แต่เดี๋ยวข้อนี้คุณครูจะคิดสถานการณ์ปัญหาของคุณครูให้นักเรียนนั้นได้ดูกันนะครับ อย่างข้อนี้นะถ้าคิดแบบง่ายๆเลยนักเรียนก็จะบอกว่าไงเนี่ย มี เขียนก่อนนะครับ นักเรียนสามารถบอกได้ว่า มี ลูกโป่ง อยู่ 18 ลูก ใช่ไหมครับ ทีเนี้ย มันมีเด็กกี่คนน่ะในเนี้ย มันมีเด็ก6คนใช่ไหมเพราะตัวเลขที่โจทย์เขาบอกเรามี2ตัวเลขนั่นก็คือเลข18กับเลข6นั่นเองนะครับ นักเรียนก็จะบอกได้ว่ามีลูกโป่งอยู่18ลูก การหารคือการแบ่งใช่ไหมหรือการจัดกลุ่มใช่ไหมครับ แบ่ง ให้ เด็ก กี่คนน่ะ แบ่งให้เด็ก6คน นะครับการหารจะต้องเป็นการแบ่งที่เป็นยังไงนะครับนักเรียน ที่เท่ากันใช่ไหมดังนั้นทุกคนเนี่ย จะต้องได้ คนละ เท่าเท่ากัน และทีเนี้ยคำถามล่ะ เราจะถามคำถามว่ายังไงดี เมื่อเราแบ่งให้คนละเท่าเท่ากันแล้วใช่ไหมคำถามของเราก็จะมีอยู่ว่า แต่ละ คน จะได้ ลูกโป่ง คนละ กี่ ลูกนั่นเอง อันนี้ก็คือคำถาม ยกตัวอย่างคำถามของคุณครูนะครับ หรือนักเรียนอาจจะคิดคำถามแบบอื่นก็ได้ คิดโจทย์ปัญหาแบบอื่นก็ได้ ได้เหมือนกันนะครับ แต่การหารเนี่ยมันก็คือ การ แบ่งที่เป็นยังไง ที่เท่าเท่ากันนั่นเองนะครับ ทีนี้ เราก็จะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์ในการหาคำตอบใช่ไหมครับ ประโยคสัญลักษณ์ของเราเนี่ยก็จะได้ว่ายังไงครับ มีตัวเลข2ตัวนั่นก็คือ 18 แบ่งให้นักเรียน แบ่งให้เด็ก6คนใช่ไหม เราก็หารด้วย6ไปซะนะครับ มีค่าเท่ากับ ช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับ เพราะว่าประโยคสัญลักษณ์เนี่ยเราจะเขียนติดช่องสี่เหลี่ยมไว้ หรือนักเรียนจะหาคำตอบให้คุณครูก็ได้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับสถานการณ์ปัญหาแรกที่คุณครูยกตัวอย่างให้ดู เห็นไหมไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับ สถานการณ์ปัญหาที่2ตรงนี้นะ มันมีรูปภาพรูปนี้มาให้นะครับ ให้นักเรียนลองคิดดูซิว่า เมื่อมีช็อกโกแลต30ชิ้น และจะจัดใส่จาน5จานเนี่ย นักเรียนจะได้โจทย์ปัญหาว่ายังไง นะครับ อันนี้ให้ลองทำด้วยตนเองนะ ต่อมาสถานการณ์ต่อมานะครับ เขาบอกว่า พวกเรามี4คน มีขนมอยู่11ชิ้น และทีนี้ถามว่า น่าจะเหลือขนม มีคนบอกว่าน่าจะเหลือขนม แสดงว่าเฮ้ย เมื่อมีคำว่าน่าจะเหลือ นักเรียนคิดว่าการหารข้อนี้มันเป็นการหารที่เป็นยังไง มันจะต้องเป็นการหารที่ มี เศษแน่นอนใช่ไหมครับ มีเศษแน่นอน ดังนั้นนักเรียนลองคิดดูซิว่าการหารที่มีเศษเนี่ยเราจะตั้งสถานการณ์ปัญหาว่าอย่างไร อันนี้ถ้าใครทำได้ให้ทำไปก่อน แต่ถ้าใครทำยังไม่ได้ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า เราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไง เดี๋ยวคุณครูจะสอนอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่พวกเราเนี่ย เอาหนังสือมาที่โรงเรียนนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะสอนอีกรอบหนึ่งแล้วกัน นะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ให้นักเรียนลองทำกิจกรรมในหน้าที่ 31 และ 32 ด้วยตนเองนะครับ คุณครูก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ